อันนี้หญ้าแปลงสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หญ้าสิเบิดแล้วเด้อบาดตายที่นี่ หญ้าสิเบิดแล้ว เหลือส่ำนี้ เหลือส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไทยอื่นส่ง 5 มัด 100 ไทยเฮาส่ง 6 มัด 100 เด้อ สิบอกให้
คือเสียวแบกแบกคัก
พ้อกันไฮ่นาเฮา หน้าฮ้อนหญ้าบ่อึดละบาดนี่ อันนี้พ่อใหญ่ตอง พ่อผู้ใดน้อ พ่ออีแว่น้อย <laughs> พ่อใหญ่ตอง พ่ออีแว่น้อย ยกสองนิ้วให้ลูกเห็นแหน่ ให้ลูกสาวอยู่มหาลัยสิได้ชื่นใจ มื้อวานนี่ตัดไป 8,000 มื้อนี้เมื่อย รับยอดหน่อยๆ บ่หลาย จิบๆ มื้ออื่นนี่ยอด 9,000
บอกเพิ่นแหน่ พ่อแบกหญ้า
เบิ่งเอาเด้อนี่ เบิ่งเอาเด้อ พ่อผู้ใดแบกหญ้า ซั่วสิหาเงินเรียนส่งมหาลัยได้เนี่ย เบิ่งเอาโลดนี่ พ่อผู้ใดเนี่ย ตั้งใจเรียนให้มันจบ อันนี้แจ็คกี้
บอกอีแว่น้อยข่อยแน่
อันนี้ก็แว่น้อย อันนั้นแว่ใหญ่
เถียงแต่พ่อนั่นก็ได้
อันนั้นแว่น้อยนั่น <laughs> ป.4 ของพ่อใหญ่ตองนั่นมหาลัยปีสุดท้าย อันนี้ ป.4 แว่น้อยกับแว่ใหญ่
บอกแม่เพิ่นน่ะฝันดีนะแม่ว่าหั่น